ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ตำราเทพสะกดวิญญาณ ตอนที่ 8 ด่านโนกวิญญาณ การฝึกฝนและค้นคว้า แสงอาทิตย์ยามรุ่งอรุณลูบไล้ใบหน้าของไปหยุนเฟยอย่างอ่อนโยนปลุกมันตื่นขึ้น มันลุกขึ้นนั่งบนเตียงด้วยความรู้สึกผะอืดผะอมสุดบรรยายศีรษะปวดจนแทบระเบิด เนื่องเพราะมันยังไม่เคยเมามายมาก่อนน่าประหลาดใจนักที่ยังสามารถพาร่างกลับมานอนบนเตียงในบ้านได้ ไม่นานไปหยุนเฟยก็ส่างเมาขึ้นบ้างมันนวดขมับพึมพำเสียงค่อย เมื่อคืนข้ากลับมาอย่างไร ข้าจำได้แต่เพียง ดูเหมือนข้าดื่มสุราลงไปขวดหนึ่ง ข้าจดจำไม่ได้ว่า หลังจากนั้นเกิดอันใดขึ้นบ้าง หรือนี่เป็นอาการเมาค้าง ช่างสุดทนนักทำอย่างไรอาการนี้จึงจะหมดไป ยามที่ไปหยุนเฟยครุ่นคิดหาวิธีแก้อาการสุดจะทนนี้พลังที่พลุ่งพล่านสุดพรรณนาก็ปะทุภายในร่าง ความรู้สึกสุขสบายราวแช่ในน้ำอุ่นอาบไหลทั่วร่างทำให้มันผ่อนคลายจนแทบจะส่งเสียงครวญครางออกมา เมื่อระงับสติได้ก็พบว่าความรู้สึกผะอืดผะอมนั้นสูญสิ้นไปกลับกลายเป็นคึกคักกระปรี้กระเปร่า นี่ ไปหยุนเฟยสั่นศีรษะอย่างเหลือเชื่ออยู่บ้างความรู้สึกอันลึกลับก็ปรากฏในจิตใจ ดูเหมือนมีบางอย่างที่พิเศษพิสดารคงอยู่ในร่างกายแต่ก็ราวอยู่ลึกลงไปในจิตใจมันด้วยเช่นกัน หรือจะเป็น มันพลันนึกถึงบางอย่างได้จึงยกมือขวามาเบื้องหน้าพลางจับจ้องที่แหวนช่องมิติบนมือพร้อมกับเพ่งจิตจินตนาการว่าควบคุมสิ่งลึกลับนั้นอยู่ ในที่สุดมันก็รู้สึกราวกับมีกระแสพลังงานไหลผ่านแขนเข้าสู่แหวนตามเจตนาจากนั้นมันก็รู้สึกถึงช่องว่าง ภายในช่องว่างกว้างราว2 วาเศษนั้นปรากฏวัตถุคล้ายม้วนคัมภีร์3ชิ้นและทวนยาวที่กำลังลอยอยู่เนื่องเพราะมีเพียงวัตถุ4ชิ้นช่องว่างนี้จึงดูกว้างขวางอยู่บ้าง แน่ชัดแล้ว พลังอันพิสดารนี้ไม่ใช่อื่นใดมันคือพลังวิญญาณ ไปหยุนเฟยปรารถนาจะนำทวนยาวนั้นออกมาแต่ก็ไม่อาจทำได้ราวกับมีพลังงานบางอย่างครอบคลุมทวนยาวเอาไว้ มันลองนำม้วนคัมภีร์เล่มหนึ่งออกมาแต่ยังคงไม่อาจนำออกมาได้จึงลองกับคัมภีร์อีกเล่มพริบตาเท่าความคิดมันพลันรู้สึกถึงน้ำหนักบนมือพร้อมกับที่ม้วนคัมภีร์สีเทาปรากฏขึ้นในมือ จากนั้นไปหยุนเฟยยังทดลองนำคัมภีร์เล่มสุดท้ายออกมาแต่กลับไม่สำเร็จ ไปหยุนเฟยพิจารณาม้วนคัมภีร์สีเทาอย่างละเอียด คัมภีร์นี้ยาว1ฝ่ามือขนาดเท่า2นิ้วมือทำจากวัสดุไม่ทราบชนิด คล้ายผ้าแต่ก็คล้ายหนังสัตว์ปิดสนิทเอาไว้ราวกับไม่อาจเปิดออกได้ด้านนอกเป็นสัญลักษณ์มากมายแสนซับซ้อนลึกลับและแปลกประหลาดมองไปคล้ายเป็นภาษาอันใด ไม่อาจเปิดได้เช่นนั้นลองใช้พลังวิญญาณดู ยามนี้ไปหยุนเฟยชักนำพลังวิญญาณในร่างเป็นสายใยเข้าสู่ม้วนคัมภีร์ได้อย่างราบรื่นมันพลันรู้สึกสับสนสุดขีดกับเส้นสายอักขระข้อมูลที่พุ่งเข้าสู่ความคิดไปหยุนเฟยรีบปิดตาสงบใจซึมซับข้อมูลที่ปรากฏขึ้นในจิตใจอย่างระมัดระวัง เคล็ดฝึกปรือวิญญาณนี้ถือเป็นวิธีฝึกฝนวิญญาณระดับพื้นฐานที่สุดช่วยให้เพิ่มพูนและฟื้นฟูพลังวิญญาณได้ วิญญาณและร่างกายไม่อาจแบ่งแยกวิญญาณสามารถควบคุมร่างและร่างกายสามารถฝึกฝนวิญญาณ วิญญาณถูกปิดซ่อนไว้ภายในร่างมีเพียงผู้ฝึกปรือวิญญาณจึงสามารถสัมผัสและควบคุมพลังวิญญาณได้ สามด่านแรกของผู้ฝึกปรือวิญญาณอันได้แก่นวกวิญญาณปัจเจกวิญญาณและวีรชนวิญญาณล้วนถูกเรียกว่าสามด่านแห่งการควบคุมร่างด่านนวกวิญญาณ ควบคุมผิวหนังและกล้ามเนื้อด่านปัจเจกวิญญาณ ควบคุมกระดูกและโลหิตด่านวีรชนวิญญาณ ควบคุมจุดชีพจร เคล็ดวิชาด่านโนกวิญญาณ ผ่านไปเนิ่นนานไปหยุนเฟยค่อยลืมตาขึ้นอย่างแช่มช้า นี่มีเพียงเคล็ดควบคุมผิวหนังและกล้ามเนื้อของด่านโนกวิญญาณแต่ข้ากลับสัมผัสได้ชัดเจนว่าในม้วนคัมภีร์ยังมีเนื้อหาอื่นอีก อย่างน้อยต้องมีเคล็ดควบคุมร่างของด่านปัจเจกวิญญาณและวีรชนวิญญาณอยู่หรือเป็นเพราะข้าเพียงบรรลุด่านโนกวิญญาณระดับต้น จึงไม่อาจรับรู้เคล็ดวิชาขั้นต่อไปได้ มันลุกขึ้นจากเตียงเดินไปยังกองอิฐ 4-5 ก้อนที่มุมห้องหลังจากใคร่ครวญอย่างละเอียดจึงกำหมัดขวาขึ้นตรงหน้าอย่างเชื่องช้า ผิวหนังและกล้ามเนื้อทั่วแขนขวาราวกับขยายตัวออกผิวหนังราวกับหนาและกระชับขึ้นกล้ามเนื้อก็เบ่งพองออกช้าๆแขนขวาทั้งข้างแปรเปลี่ยนเป็นหยาบใหญ่ยิ่งกว่าแขนซ้ายมองดูทรงพลังยิ่ง ไปหยุนเฟยร้องเบาๆพร้อมกระแทกแขนขวาลงไปยังกองอิฐเบื้องหน้า โครม เสียงระเบิดดังกึกก้องกระทั่งห้องยังราวกับจะสั่นสะเทือนไปด้วย เฮ้เฮ้ เจ้าทำอันใดในห้องของข้า ขอบอกต่อเจ้าหากทำห้องข้าเสียหายข้าไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ ข้าจะ เสียงงุนงงและขุ่นเคืองพลันดังมาจากด้านนอก จากนั้นประตูห้องถูกผลักเปิดก่อนที่บุรุษไว้หนวดผู้หนึ่งจะก้าวเท้าเข้ามา ทว่าหลังจากมันผลักเปิดประตูเพียงผ่านประตูเข้ามาเพียงครึ่งร่างก็แลเห็นไปหยุนเฟยยืนอยู่ที่มุมห้องพร้อมกับเศษอิฐเกลื่อนกลาดเบื้องหน้า ยามมองไปยังแขนขวาที่ปูดโปนด้วยกล้ามเนื้อของไปหยุนเฟยและกำปั้นที่ยังมีเศษอิฐก้อนเล็กๆสีแดงสดติดอยู่มันก็ตะลึงงันอยู่เนิ่นนาน ท่าน ทำธุระท่านต่อเถอะ เชิญทำธุระต่อ ข้าไม่รบกวนท่านแล้ว หลังจากบอกกล่าวเสียงตะกุกตะกักมันจึงค่อยๆถอยหลังด้วยรอยยิ้มประจบเอาใจและปิดประตูลง ไปหยุนเฟยที่หมกมุ่นกับความคิดตนเองก็ไม่ได้สนใจชายผู้นั้นเช่นกัน เพียงทดลองควบคุมผิวหนังและกล้ามเนื้อครั้งแรกก็ทรงพลังเพียงนี้พลังของข้าเพิ่มพูนขึ้นอย่างน้อยหลายเท่าตัว ขณะมองดูกองเศษก้อนอิฐบนพื้นมันจับสัมผัสพลังวิญญาณในร่างอย่างละเอียดอีกครั้งแม้จะยังคงอ่อนจางแต่ก็คงอยู่จริงๆไปหยุนเฟยต้องตื่นเต้นพลุ่งพล่านยิ่ง ผู้ฝึกปรือวิญญาณ ในที่สุดข้าก็กลายเป็นผู้ฝึกปรือวิญญาณ ข้าเข้าใกล้จุดมุ่งหมายที่จะแก้แค้นไปอีกก้าวหนึ่งแล้ว หลังเก็บกวาดห้องมันรับประทานอย่างเรียบง่ายและนั่งลงบนเตียงอีกครั้งไปหยุนเฟยสำรวจแหวนช่องมิติอยู่ชั่วรู้ขั้วรู้ขั้วรู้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 คู่นุคู่รู้จึงบรรจุก้อนอิฐมีดสั้นเงินทองและสิ่งของอื่นๆที่เหลือลงไป ไปหยุนเฟยชื่นชอบของเล็กๆชิ้นนี้ยิ่งช่างสะดวกสบายนัก ขณะนั่งบนเตียงมันถือแหวนช่องมิติไว้ในมือพร้อมกับเอ่ยในใจ อัปเกรด อัปเกรดสำเร็จ ระดับไอเทมดีเลิศ ระดับการอัปเกรดบวก6คุณลักษณะเพิ่มเติมพละกำลังบวก19สิ่งจำเป็นในการอัปเกรดแต้มวิญญาณ12แต้ม เห็นได้ชัดว่าแต้มวิญญาณก็คือพลังวิญญาณ ยามที่มันอัปเกรดสิ่งของความรู้สึกที่บางสิ่งถูกดึงออกไปจากร่างเกิดขึ้นอีกครั้งก่อนนี้มันไม่อาจรับรู้ได้แต่ยามนี้มันสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่านั่นคือพลังวิญญาณ ไปหยุนเฟยอัปเกรดแหวนต่อเนื่องไม่หยุดและมันล้มเหลวเพียงแค่ครั้งเดียว ระดับไอเทมดีเลิศ ระดับการอัปเกรดบวก8คุณลักษณะเพิ่มเติมพละกำลังบวก33สิ่งจำเป็นในการอัปเกรดแต้มวิญญาณ16แต้ม เนื่องเพราะมันไม่ทราบว่าแหวนระดับดีเลิศนี้จะถูกทำลายหลังจากอัปเกรดถึงระดับบวก8เช่นมีดสั้นระดับธรรมดาหรือไม่จึงไม่กล้าเสี่ยงอัปเกรดอีก หากแหวนนี้ถูกทำลายจากการอัปเกรดล้มเหลวมันก็ไม่ทราบจะไปร่ำให้กับใครแล้ว จากการจับสัมผัสอย่างละเอียดไปหุนเฟสังเกตพบว่าพลังวิญญาณอ่อนด้วยลงกว่าก่อนหน้านี้อยู่บ้าง จึงหยิบมีดสั้นมาอัปเกรดเป็นบวก8ยามนี้จึงสัมผัสได้ว่าพลังวิญญาณมันถูกจ่ายออกไปราวครึ่งหนึ่ง ไปหยุนเฟยหยุดการอัปเกรดและฝึกปรือตามที่บันทึกในเคล็ดฝึกปรือวิญญาณมันสงบใจชักนำพลังวิญญาณโคจรไปตามเส้นทางพิเศษพิสดารในร่างค่อยฟื้นฟูพลังวิญญาณคืนมาอย่างแช่มช้า แต่เมื่อมันสัมผัสได้ว่าพลังวิญญาณฟื้นฟูเต็มที่แทนที่จะหยุดยั้งลงมันกลับยังฝึกปรือต่อทั้งยังรู้สึกได้ว่าพลังวิญญาณในร่างมันเพิ่มพูนขึ้นทีละน้อย กระทั่งดวงจันทร์เริ่มส่งแสงไปหยุนเฟยจึงลืมตาขึ้นอย่างแช่มช้า แต้มวิญญาณก็คือพลังวิญญาณสามารถฟื้นฟูและเพิ่มพูนด้วยการฝึกปรือ มันเอื้อมมือไปแตะแหวนบนมือขวามีดสั้นหลายเล่มก็ปรากฏขึ้นในมือ หากเป็นเช่นนั้นข้าก็สามารถคำนวณพลังวิญญาณที่มีจากการใช้แต้มวิญญาณได้นับเป็นข้อมูลที่แปลกใหม่นักอย่างนี้สมควรต้องทดลองดู เนิ่นนานผ่านไป อัปเกรดล้มเหลว ไอเทมถูกทำลาย บัดซบ ล้มเหลวอีก ไม่คาดคิดเลยว่าจะไปถึงระดับบวก10ยากเพียงนี้ ไปหยุนเฟยส่ายศีรษะโดยแรง ข้าถึงขีดจำกัดแล้วหากนับไม่ผิดพลาดข้ามีแต้มวิญญาณ219แต้ม อัปเกรด วันต่อมาเมื่อไปหยุนเฟยตื่นขึ้นสิ่งแรกที่มันกระทำคือประเมินพลังวิญญาณภายในร่าง เป็นดังคาด พลังวิญญาณของข้าเพิ่มพูนขึ้น แม้จะคาดการเอาไว้ก่อนแต่เมื่อยืนยันได้ว่าความคิดมันถูกต้องมันยังคงอดไม่ได้ต้องสั่นระริกด้วยความตื่นเต้น หลังจากมันใช้กระบวนการอัปเกรดเพื่อจ่ายแต้มวิญญาณหรือก็คือพลังวิญญาณออกไปหมดสิ้นพลังวิญญาณของมันก็จะเพิ่มพูนขึ้นอีกเล็กน้อย นี่หมายถึงอันใด ย่อมหมายถึงนอกเหนือจากการเพิ่มพูนพลังวิญญาณผ่านการฝึกปรือดังเช่นผู้ฝึกปรือวิญญาณคนอื่น ไปหยุนเฟยยังสามารถเพิ่มพูนพลังวิญญาณด้วยการใช้กระบวนการอัปเกรดอีกด้วย นี่ย่อมเรียกได้ว่าเป็นหนทางลัด หนทางลัดที่มีเพียงมันที่กระทำได้ หลังจากระงับความตื่นเต้นในใจอย่างยากเย็นไปหยุนเฟยเริ่มรวบรวมผลลัพธ์จากการศึกษาแต้มวิญญาณของมันออกมาเป็นตัวเลข จนกระทั่งการอัปเกรดครั้งสุดท้ายจากพลังวิญญาณที่เต็มเปี่ยมจนหมดสิ้นนับรวมแต้มวิญญาณได้219แต้มข้าจดจำได้ว่า เมื่อครั้งที่ข้าใช้กระบวนการอัปเกรดคราแรกข้าใช้แต้มวิญญาณไปจนหมดสิ้นครานั้นราวกับ60แต้มสมควรไม่เกินกว่า70แต้มอีกทั้งยามนั้นทั้งร่างกายและจิตใจของข้าล้วนอ่อนแอ ดังนั้น คนทั่วไปที่ร่างกายแข็งแรงสมควรมีแต้มวิญญาณอยู่ราว100แต้ม กระบวนการอัปเกรดเคล็ดฝึกปรือวิญญาณการควบคุมผิวหนังและกล้ามเนื้อของด่านนวกวิญญาณ สิ่งที่ข้าต้องค้นคว้าช่างมากมายนัก ใน10วันมานี้นอกจากกระทำสิ่งที่จำเป็นเช่นการดื่มกินการนอนหลับและการออกจากบ้านไปจับจ่ายซื้อของไปหยุนเฟยใช้เวลาทั้งหมดไปกับการฝึกฝนและค้นคว้า แต่มันก็ได้รับประโยชน์จากประสบการณ์และการทดลองตลอดช่วงที่ผ่านมาไม่น้อย อย่างแรกคือพลังวิญญาณของมันทุกคืนมันจะใช้พลังวิญญาณจนหมดสิ้นยามที่มันตื่นขึ้นในวันถัดไปพลังวิญญาณของมันจะเพิ่มพูนขึ้นราว10แต้ม ยามนี้พลังวิญญาณในร่างของไปหยุนเฟยมีปริมาณเกินกว่า300ตัวเลขนี้แสดงว่ามันบรรลุขั้นกลางของด่านโนกะวิญญาณแล้ว ภายใน10วันจากขั้นต้นมันก็บรรลุขั้นกลางของด่านโนกะวิญญาณได้แล้วหากผู้ฝึกปรือวิญญาณคนอื่นได้รับทราบคงต้องรู้สึกต่ำต้อยจนอยากเอาหัวพุ่งชนกำแพง เมื่อพลังวิญญาณเข้มแข็งขึ้นการควบคุมผิวหนังและกล้ามเนื้อของมันก็พัฒนาขึ้นตามเนื่องเพราะพลังวิญญาณของมันเพิ่มพูนอย่างรวดเร็ว ไปหยุนเฟยจึงให้ความสนใจกับการเรียนรู้เคล็ดการควบคุมร่างกาย หากระดับการควบคุมร่างกายของมันไม่พัฒนาให้สมดุลกับพลังวิญญาณย่อมไม่เป็นผลดี ยามนี้เมื่อชักนำพลังวิญญาณเพื่อเสริมกำลังของผิวหนังและกล้ามเนื้อหมัดของมันความเร็วของมันการกระโดดของมันการป้องกันของมัน รวมทั้งความสามารถด้านอื่นทั้งหมดล้วนเทียบได้เกือบ10 เท่าของคนธรรมดามันเข้าใกล้ขีดจำกัดที่ผู้ฝึกยุทธธรรมดาจะสามารถบรรลุถึงได้จากการฝึกฝนร่างกายแล้ว อย่างที่สองคือกระบวนการอัปเกรดไอเทมจากการทดลองมาทุกรูปแบบยามนี้ไปหยุนเฟยจึงพอจะมีความเข้าใจต่อพื้นฐานของการอัปเกรดแล้ว ทุกสิ่งที่เป็นวัตถุล้วนอัปเกรดได้เพียงแต่วัตถุที่แตกต่างกันจะให้ผลการอัปเกรดที่แตกต่างกัน อาวุธเช่นดาบกระบี่พลองหรือแม้แต่ก้อนหินล้วนมีตัวเลขบอกระดับพลังโจมตีซึ่งจะแปรผันไปตามคุณภาพของวัตถุหลังจากการอัปเกรดพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้น เครื่องป้องกันเช่นเสื้อผ้ารองเท้าและหมวกล้วนมีค่าพลังป้องกันเสื้อผ้าธรรมดาไม่ว่าจะทำจากผ้าเนื้อหยาบหรือผ้าทอลายดอกล้วนมีค่าการป้องกันน้อยนิดเพียง1หรือ2 นวย โดยพื้นฐานแล้วจะไม่แตกต่างจากเดิมแม้จะถูกอัปเกรดแล้วก็ตาม ประเภทต่อมาคือเครื่องประดับเช่นแหวนสร้อยคอและเครื่องประดับต่างๆไปหยุนเฟยก็ซื้อหามาค้นคว้าเช่นเดียวกัน ภายหลังการอัปเกรดจะสุ่มคุณลักษณะเพิ่มเติมเท่าที่มันทราบมีคุณลักษณะเพิ่มเติมอยู่4ประเภทพละกำลังความทนทานความเร็วและจิตวิญญาณ3ประเภทแรกทำความเข้าใจได้ไม่ยากนักโอกาสปรากฏมีไม่น้อยแต่คุณลักษณะจิตวิญญาณนั้นโอกาสที่ปรากฏสุดแสนจะน้อยนิด อีกทั้งจิตวิญญาณนี้ถึงกับช่วยเพิ่มพูนพลังวิญญาณ หลังจากอัปเกรดเครื่องประดับมากมายหลายชิ้นไปหยุนเฟยเพียงได้รับไอเทมที่ช่วยเพิ่มเติมจิตวิญญาณแค่1ชิ้น ส่วนชิ้นที่เหลือล้วนถูกทำลายไป แต่นอกจากแหวนช่องมิติระดับดีเลิศบนมือขวามันวัตถุทุกชิ้นที่มันพบเห็นล้วนเป็นระดับธรรมดา แม้มันจะอัปเกรดถึงระดับ+8ก็เพียงเพิ่มคุณลักษณะอันน้อยนิดซึ่งแทบจะไร้ประโยชน์และเมื่ออัปเกรดเพิ่มเติมพวกมันก็สลายไปก่อนที่จะไปถึงระดับ+10กระทั่งวันที่10ในที่สุดไปหุนเฟก็หยุดยั้งการปิดด่านฝึกตนและตัดสินใจออกไปด้านนอกอีกครั้งด้วยเหตุผลที่แสนธรรมดา เงินทองมันหมดสิ้นแล้ว สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ตำราเทพสะกดวิญญาณ